ก็ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับผมนะครับแอดก้านะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมา เรียงลำดับค่าหัวทั้งหมดในวันพีซนะครับ ตั้งแต่มากสุดจนถึงน้อยที่สุดเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ ตอนแรกนัดไว้ประมาณ 4 ทุ่มนะฮะแต่ว่าพอดี ไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาเลื่อนเวลามาเป็น2 ทุ่มแทนนะฮะ นะครับ นะก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ นะฮะ โดยค่าหัวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็ เฉพาะในมังงะเท่านั้นนะครับ ตอนพิเศษเนื้อเรื่องพิเศษต่างๆ ไม่เกี่ยวนะฮะ เอาที่มาเฉพาะจากอาจารย์โอดะนะครับ นะถ้าเสียงแปลกๆก็ผมไม่สบายนะฮะ นะครับ นะสวัสดีทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม นะฮะอันดับรายชื่อนะและค่าหัวนะครับ อันดับ1นะครับ ก็คือชาร์ลอตคาตาคุรินะฮะที่มี ค่าหัว 1,057 ล้านเบลีนะครับ เป็นลูกชายคนที่2จากตระกูลชาร์ลอตนะฮะ โดยค่าหัวที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือ เอาในปัจจุบันนะครับที่เปิดเผยมาแล้วเท่านั้นนะฮะ วันนี้นะครับวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ 2560 นะฮะ มาต่อที่คนที่2นะครับ แจ็คนะฮะมือขวาไคโดนะครับ มีค่าหัว 1,000 ล้านเบลีนะฮะ ก็ถือว่าเยอะรองลงมาจากคาตาคุริเลยนะฮะ ต่อมานะครับ อันดับที่3นะครับชาร์ลอตสมูทตี้นะฮะ ค่าหัวของเธอก็คือ932 ล้านนะครับ ลูกสาวคนที่14นะฮะของบิ๊กมัมนะครับ นะฮะอันดับที่4นะครับก็คือ ชาร์ลอตแคคเกอร์นะฮะ ลูกชายคนที่10ของตระกูลชาร์ลอตนะฮะ ซึ่งมีค่าหัวที่860 ล้านนะฮะ ก็ตระกูลชาร์ลอตก็ กินไปเยอะแล้วนะครับค่าหัวเนี่ย นะฮะต่อมานะครับอันดับที่5นะฮะ พอดกัส DS นะฮะ ค่าหัวนะครับ550ล้านเบลีนะครับ เปิดเผยที่งานวันพีซ 10 ครั้งที่1นะฮะ ต่อมานะครับอันดับที่6นะครับมีด้วยกันถึง3คนนะฮะก็คือ ทาฟันก้าลอนะฮะที่มีค่าหัว500ล้านเบลีนะฮะ ต่อมานะครับอันดับที่6ร่วมกันนะฮะก็คือ ดอนชินเจานะฮะที่มีค่าหัว500ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันดับ6ร่วมคนสุดท้ายนะก็คือ ลูฟี่นะฮะมังกี้ดีลูฟี่ของเรานั่นเองนะครับที่มีค่าหัว500ล้านนะฮะมาอยู่ในอันดับที่6นะครับต่อมานะฮะเป็นอันดับที่9นะครับเพราะว่าอันดับที่6มี3คนแล้วนะฮะ อันดับที่9นะครับก็คือเอ็ดเวิร์ดวีวิวนะฮะที่มีค่าหัว480ล้านเบลีนะฮะ นะครับ ที่อ้างตัวว่าเป็นลูกของหนวดขาวนะฮะ และต้องการที่จะแก้แค้นให้กับหนวดขาวนะครับ นะฮะต่อมาครับ ค่าหัวอันดับที่10นะครับที่มากที่สุดนะฮะ ยุสทัสกัปตันคิดนะครับที่มีค่าหัวถึง470ล้านนะฮะ อันดับที่11นะครับ บารอนทามาโกะนะครับมีค่าหัว429ล้านนะครับจากกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมานะครับอันดับที่12นะฮะ จินเบนะครับที่มีค่าหัวมากกว่า400ล้านนะฮะ อันดับที่13นะครับเพโดรนะฮะที่มีค่าหัว382ล้านเบลีนะฮะซึ่งก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับอันดับที่14นะฮะ อาพูนะฮะที่มีค่าหัว350ล้านเบลีนะครับ นะฮะต่อมานะครับอันดับที่15ดองกิโฮเต้เดฟลามิงโกนะฮะ ค่าหัวนะครับเป็นอดีตค่าหัวนะครับ340ล้านเบลีนะฮะ ถ้าแกไม่ได้เป็นเจ็ดเทพนี่ค่าหัวน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าพอเป็นเจ็ดเทพค่าหัวก็ถูกหยุดไปที่340ล้านนะครับ ต่อมานะฮะอันดับที่16นะครับมีอยู่ด้วยกัน1คนกับอีก1ตัวนะฮะ อันดับที่16นะครับ เพคอมนะฮะ ค่าหัว330ล้านนะครับจากกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะฮะ และอันดับที่16ร่วมนะครับก็คือเจ้าชายโจรสลัดคาเวนดิชนะฮะ ค่าหัว330ล้านเบลีนะครับ นะฮะวันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับอาจจะพูดติดๆหน่อยนะฮะ ต่อมานะครับอันดับที่18นะฮะมีด้วยกันถึง3คนนะครับก็คือบาจิลฮอคินนะฮะที่มีค่าหัว320ล้านนะฮะหลังจากที่เจอไคโดไปตอนนี้ก็ ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะฮะ นะครับ อันดับที่ 18 ร่วมนะฮะเก็กโคโมเลียนะที่มีค่าหัวนะครับ320 ล้านนะฮะเป็นอดีตค่าหัวนะครับตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับถูกอับซาลอมช่วยไว้นะฮะ จากที่สงครามมารินฟอร์ดนะครับ นะฮะต่อมานะครับอันดับที่ 18 ร่วมนะครับก็คือโลโลโนอาโซโลนะฮะที่มีค่าหัว320 ล้านนะครับ ต่อมานะฮะอันดับที่ 21 นะฮะมีอยู่2คนนะครับก็คือซีซ่าคลาวนะครับที่มีค่าหัวถึง300 ล้านนะฮะ แล้วก็ อันดับที่ 21 ร่วมนะฮะคาโปเน่แก๊งเบ็ดนะครับผมที่มีค่าหัว300 ล้านเบลีนะครับ อันดับที่ 23 นะครับผม บาโทโลมิวคุมะนะครับที่มีอดีตค่าหัว296 ล้านนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โหด มากๆนะครับความสามารถของเขานะฮะ ถ้าไม่ได้ถูกหยุดค่าหัวไว้นี่ก็ผมว่าน่าจะประมาณมากกว่า500 ล้านนะครับ อันดับที่ 24 นะครับผมไทเกอร์ฟิชเชอร์นะฮะ ที่มีค่าหัว230 ล้านนะครับ ต่อมานะฮะอันดับที่ 25 นะครับ DS Deck นะฮะที่มีค่าหัว222 ล้านนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะ อันดับที่ 26 นะฮะ คาริบูนะครับที่มีค่าหัว210 ล้านนะฮะ ต่อมาครับอันดับที่ 27 นะฮะมีด้วยกันถึง3คนนะครับก็คือ ก็อตอุซบของเราเองนะครับที่มีค่าหัวถึง200 ล้านเบลีนะฮะจากเหตุการณ์ที่เดดโรซ่านะครับผม ฮะอันดับที่ 27 ร่วมก็คือคิลเลอร์นะที่มีค่าหัวถึง200 ล้านเหมือนกันนะครับ และอันดับที่ 27 ร่วมคนสุดท้ายนะครับก็คือบาโทโลมิโอนะฮะหลังจากเหตุการณ์ที่เดดโรซ่านะครับ ค่าหัวของเขาก็พุ่งจาก150 ล้านมาเป็น200 ล้านนะฮะ อันดับที่ 30 นะครับ เบลลามี่นะที่มีค่าหัว195 ล้านนะฮะ อันดับที่ 31 นะครับโคลิบูนะครับน้องของคาริบูนะที่มีค่าหัว190 ล้านเบลีนะฮะ อันดับที่ 32 นะครับ ซันจิวินสโมของเราเองนะฮะค่าหัว177 ล้านเบลีนะครับ อันดับที่ 33 นะฮะ จิวเวลรี่บอนนี่นะที่มีค่าหัว140 ล้านนะฮะ อันดับที่ 34 นะครับนิโคโรบินนะครับ ที่มีค่าหัว130 ล้านเบลีนะฮะ อันดับที่ 35 นะครับอูรุตนะฮะค่าหัว108 ล้านนะฮะ อันดับที่ 36 นะครับบ๊อบบินนะฮะค่าหัว100 ล้านเอ้ยพูดผิดนะฮะ105 ล้านนะฮะ กับอีก500,000 เบลีนะครับผม ก็มีเศษ500,000มาด้วยนะฮะคนนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ 37 นะฮะมีด้วยกันถึง 2 คนนะฮะ เป็นเหล่าคนยักษ์นั่นเองนะครับ ก็คือดอลลี่นะฮะที่มีค่าหัว 100 ล้านนะฮะแล้วก็โบกี้นะครับที่มี ค่าหัว 100 ล้านเหมือนกันนะครับ เป็นอันดับที่ 37 ร่วมนะครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ 39 นะครับ มีอยู่ 2 คนเหมือนกันนะฮะ ก็คือล็อกสตาร์นะฮะที่มีค่าหัวถึง 94 ล้านนะครับ ก็เป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มผมแดงเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเขาเลยนะฮะ แล้วก็อันดับที่ 39 ร่วมก็คือแฟรงกี้ของเราเองนะครับผม นะฮะ ต่อมานะครับ อันดับที่ 41 นะฮะก็คืออันบิออนนะฮะที่มีค่าหัว 92 ล้านนะครับ ที่โผล่มาในหมู่เกาะชาบอนดี้ ตอนหลัง 2 ปีนะฮะ ที่ไปอยู่กับเดมาโลแบ็กนะฮะนึกว่าเป็นลูฟี่นะครับ ต่อมานะฮะอันดับที่ 42 ครับ ลิปดอตตี้นะฮะที่มีค่าหัว 88 ล้านนะฮะก็โผล่มา ในเหตุการณ์เดียวเช่นเดียวกับอันบิออนกันนะครับ ในหมู่เกาะชาบอนดี้นะฮะ อันดับที่ 43 นะครับ ก็คือบรูคนะฮะที่มีค่าหัวถึง 83 ล้านนะครับผม อันดับที่ 44 นะฮะก็คือคล็อกโคไดนะที่มีอดีตค่าหัว 81 ล้านนะฮะซึ่งตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับ ค่าหัวอาจจะพุ่ง หลายร้อยล้านเลยก็ได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่มีข้อมูลนะฮะ นะครับผม ต่อมานะครับ อันดับที่ 45 นะฮะก็คือหนวดน้ำตาลนะฮะที่มี ค่าหัวถึง 80 ล้านกับอีก 60,000 นะฮะมีเศษ 60,000 มาด้วยนะครับ นะฮะต่อมานะฮะอันดับที่ 46 นะครับก็คือ โบอาแฮนค็อกนะครับที่มี ค่าหัว 80 ล้านนะฮะเป็น 7 เทพค่าหัวก็จะถูกหยุดไว้นะครับผม นะอันดับที่ 47 นะครับไจโรมือปูนะครับที่โผล่มาในภาคเกาะเงือกนะฮะที่โดนโฮดี้โจมตีเรือนะครับมีค่าหัวถึง 73 ล้านเบลีนะครับ อันดับที่ 48 นะครับ กัมเบียนะฮะอยู่กลุ่มของบาโทโลมิโอนะฮะที่มีค่าหัวถึง 67 ล้านเบลีกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 49 นะครับ แมวขโมยนามินะฮะสาวสวยของเรานั่นเองนะครับที่มีค่าหัวถึง 66 ล้านนะฮะ อันดับที่ 50 นะครับไดเอสนะฮะที่มีค่าหัว 60 ล้านเบลีนะฮะคนนี้ก็โผล่มาในภาคชาบันดี้นะครับที่ พยายามจะเอาปลอกคอของเผ่ามังกรฟ้าออกนะครับสุดท้ายโดนระเบิดนะฮะแล้วก็โดนหมาเยี่ยวใส่หน้านะครับไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับ อันดับที่ 51 นะฮะก็คือโรชิโอนะฮะที่มีค่าหัวถึง 42 ล้านเบลีนะฮะ อันนี้โผล่มาในภาคเกาะจายานะครับที่ ปะทะกับเบลามี่นะฮะสุดท้ายก็แพ้นะฮะที่มาเล่นพนันกันนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อันดับที่52นะครับซาคีตนะฮะคนนี้อยู่กับเบลามี่นะฮะที่มีค่าหัว38ล้านนะฮะแต่โผล่มาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะฮะ โผล่มาดูลูฟี่โชว์เทพนะฮะ อันดับที่53มีอยู่2คนนะฮะนั่นก็คือโชโจนะฮะที่มีค่าหัวถึง36ล้านนะฮะ อยู่ในภาคเกาะท้องฟ้านะครับ อยู่ตรงเกาะจายานะฮะที่เป็นลิงนะครับที่ช่วยกับคลิกเก็ตนะฮะ อันดับที่53ร่วมก็คือมิกาซึกินะฮะ ที่มีค่าหัว36ล้านเหมือนกันนะฮะ อันนี้โผล่ในภาค Water Seven นะฮะที่พยายามจะเหิมเกิมกับ ช่างไงสุดท้ายก็โดนพวกรุจิจัดการไปนะฮะ อันดับที่35เอ้ยพูดผิดนะอันดับที่55นะครับ มิสเตอร์ทูบอนเคลนะหรือเบนทัมของเราเองนะครับที่มีค่าหัว32ล้านนะฮะตอนนี้เธอก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ตายนะ อยู่ในคุกอิมเพนดาวนะครับ เลเวล 5.5 นะฮะเป็นราชินีกระเทยต่อคนต่อจากอีวานคอฟนะฮะ อันดับที่56นะครับ เดมาโลแบ็กนะที่มีค่าหัว26ล้านนะครับไอ้นี่นะที่ปลอมเป็นลูฟี่นะครับคนก็เชื่อเต็มเลยนะฮะถ้าลองมาคิดนะถ้าลูฟี่แบบอยากจะรับคนเข้ากลุ่มเนี่ยไปตั้งกลุ่มบ้างก็น่าจะมี คนมาเข้าเยอะเลยทีเดียวนะฮะแต่จะมีใครนะที่รับ ความบ้าของลูฟี่ได้นะฮะ อันดับที่57นะฮะฟ็อกซี่นะที่มีค่าหัว24ล้านนะฮะ ถ้าในเกม Davy Back Fight ใครจำได้ก็ ตอนนั้นแหละฮะ อันดับที่58นะฮะมาชิลานะฮะค่าหัว23ล้านนะโผล่มาในภาคเกาะจายาเหมือนกับ โชโจนะฮะแล้วก็คลิกเก็ตนะฮะ อันดับที่59นะครับอารองนะที่มีค่าหัว20ล้านนะฮะที่คิดจะครองอิสบูนะฮะแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับ อันดับที่60มีอยู่ด้วยกันถึง2คนนะฮะก็คือดอนคลีกนะฮะที่มีค่าหัว17ล้านฮะแล้วก็ ลาคิวบานะฮะ มีค่าหัว17ล้านเหมือนกันนะครับอยู่ในภาค เกาะชาบอนดี้นะฮะที่พยายามกัดลิ้นตัวเองนะฮะให้ตายนะครับแต่สุดท้ายก็รอดมาได้นะครับ นะฮะอันดับที่62นะครับก็คือ กัปตันคุโระนะฮะค่าหัว16ล้านนะครับ เปิดเผยในหนังสือ Data Book One Piece Red นะฮะ อันดับที่63นะครับบาร์กี้นั่นเองนะฮะ ค่าหัว15ล้านนะครับไม่รู้ว่าเป็น7เทพ ค่าหัวน่าจะถูกหยุดไว้ใช่ไหมล่ะ งั้นบาร์กี้ก็น่าจะเป็น7เทพที่ค่าหัวแบบดอกดอยที่สุดแล้วแหละ15ล้านนะครับ อันดับที่64นะฮะจังโก้นะฮะค่าหัว9ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่กับฮินะแล้วนะฮะเป็นทหารเรือนะครับ อันดับที่65นะครับฮิงุมะนะฮะถ้าใครจำได้ ก็เป็นโจรภูเขานะครับที่มาลองดีกับแชงค์นะครับ มีค่าหัวถึง8ล้านเบลีนะฮะโผล่มาตอนแรกเลยนะฮะ อันดับที่66นะครับอันบิด้านะฮะมีค่าหัว5ล้านนะครับ ซึ่งตอนแรกเธออ้วนๆนะตอนนี้เธอกินผลปีศาจให้ผอมแล้วนะครับ อันดับที่67นะฮะเบโปะนะฮะค่าหัว500เบลีนะครับ เปิดเผยที่งานวันพีซ10ครั้งที่2นะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ โทนี่ชอปเปอร์นะฮะที่มีค่าหัว100เบลีนะครับ อันนี้ก็เป็นเฉพาะจากใน มังงะเท่านั้นนะครับโดยข้อมูลที่ผมเอามาก็เอามาจากใน One Piece Magazine Volume 2 นะฮะที่ วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ นะฮะซึ่ง One Piece Magazine Volume 3 นะฮะเล่ม3นะครับจะออกมาวันที่1กันยายนนี้นะครับซึ่งภายในเล่มนี้นะฮะก็จะ บอกค่าหัวของซาโบนะครับซึ่งเราก็จะมารอดูนะครับว่าซาโบเนี่ยค่าหัวน่าจะประมาณเท่าไหร่นะฮะ คิดว่าค่าหัวของซาโบเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ค่าหัวของซาโบเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่นับรวมภาคเรโรซ่านะเพราะว่า มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะ ว่าค่าหัวของซาโบน่าจะมีอยู่แล้วนะ ผมว่าสัก ถ้าเกินพันมันจะเวอร์ไหม ไม่800ก็พัน 1,200 1,300ก็ได้นะ ถ้าพันมันจะเวอร์ไปไหม นะฮะคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมมาดูฝั่งทาง Facebook แป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้ โพสต์ถามคำถาม โพสต์บอกไว้นะว่าใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ดู มานะฮะ ดูแป๊บนะว่ามีคนมาถามอะไรหรือเปล่า นะก่อนที่จะตัดไปดูคอมเมนต์ในทาง ไลฟ์นะฮะ สักครู่นะฮะรอมันโหลด นะฮะคุณหมอกจานครับถามว่าค่าหัวของซาโบเปิดเผยหรือยังครับยังครับเปิดเผยวันที่1นะฮะ แล้วเราก็ได้รู้เร็วนี้นะครับถ้ารู้แล้วก็เดี๋ยวมาลงเพจให้นะฮะ น่าจะมีทางแอดมินเอามาลงให้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางคอมเมนต์ก่อนนะครับ อยากให้1กันยามาเร็วๆอยากรู้ค่าหัว ของซาโบนะฮะ ลูกคนที่1ของบิ๊กมัมคือใครน่าจะเปโลสเปโลนะฮะมัน บอกว่าพี่ชายคนโตนะน่าจะใช่ นะครับ น่าจะจัด ผลโหวตตัวละครบ้างนะครับผมเห็นในปกของตอนล่าสุดแต่มันเล็กจนมองไม่ถนัดผมไลฟ์ไปแล้วนะครับลองไปดูในเพจได้นะครับไม่ก็ ดู YouTube ได้นะครับผมลงไปแล้วนะฮะ ว่าจัดอันดับวันพีซ ค่าความนิยมของวันพีซนะฮะลองไปดูนะครับ <laughs> ลองเลื่อนไปดูนิดนึงนะฮะจัดไปแล้วนะครับ นะฮะ ชัปเปอร์ไปไหนครับก็อยู่ท้ายสุดเลยฮะ นะครับ สงสัยติ่งแสนมั่งหมื่นมั่งพันมั่งมันต่างจากไอ้เลขถ้วนๆยังไง วัดความอันตรายยังไงให้ได้เลขแบบนั้น <laughs> นะฮะ มีคนบอกซาโบน่าจะเกินพันล้านนะครับประมาณ500ล้านเบลีกว่าครับถ้าประมาณ500ล้าน ก็จะประมาณลูฟี่นะฮะแต่ผมว่า ซาโบเนี่ยมันน่าจะมากกว่าลูฟี่นะครับ750ล้าน พันล้านน่าจะเวอร์ไป มาทันไหมครับ ถ้าจะมาดูข้อมูลก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลจบไปแล้วนะฮะ ก็จะมาทันแค่คุยขนาดนะครับ ในเรื่องวันพีซใครมีส่วนสูงสูงสูงที่สุดครับ ผมไม่มั่นใจดิ ถ้าตอบไปเดี๋ยวผิดนะฮะ ผมว่าน่าจะออส น่าจะออสนะฮะ ออสในภาคทิลเลอร์บาร์กนะฮะ สูง 3,000 กว่ามั้งนะฮะ คนยักษ์ประมาณ10เมตร10เมตรกว่านะฮะ นะครับเบอร์2พันล้านบวกแน่นอน 1,500 1,500ไหม เท่ากับใบค่าหัวหนวดขาวของปลอม <laughs> เพราะว่าคณะปฏิวัติเองเนี่ยมันก็อันตรายพอสมควรนะฮะ ถึงจะบอกว่า ค่าหัวเนี่ยมันไม่ได้บอกความเก่งแต่เป็นความอันตรายนะฮะแต่ว่าจริงๆเวลาวัดกันจริงๆอ่ะแค่ดูจากค่าหัวก็น่าจะคิดได้นะว่าคนนี้มันน่าจะเก่งกว่าคนนี้นะฮะ นะครับ ก็ต้องรอดูนะวันที่1กันยานะครับอีกประมาณ21วันนะฮะ ก็ได้รู้กันนะครับ เออว่ะ ไอ ที่มันอยู่บนหนวดดำใช่ไหม ไอวูฟวูฟอะไรสักอย่างนะครับซานฮวนวูฟนะฮะ ที่มันสูงเท่ามารีนฟอร์ด นะฮะ โหมันเดินข้ามทะเลได้เลยอะ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่นับแบบ ถ้านับเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วไม่นับไอ ไอพวกนั้นก็ผมว่าน่าจะเป็น สุนิชานะที่แบกเกาะไว้บนหลังอ่ะ ถ้านับสิ่งมีชีวิตนะ นะฮะ วันนี้ ข้อมูลหมดเร็วนะฮะ วันพีช SFA เล่มที่ 86 มาแล้วนะครับ ไปดูในวิกินะฮะ ข้อมูลก็น่าสนใจดีนะครับ นะฮะ รอให้คำแปลมันโอเคกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว มาทำให้นะครับ เพราะผมอ่านบางอันผมก็ยังงงๆอยู่เลย รอเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับ วันเสาร์วันแม่นี่หว่า นะฮะ จะทำเรื่องวันแม่ดีกว่า นะฮะ ว่าจะทำเรื่องวันแม่ ลืมเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเจอกันนะวันแม่ นะ มั้งนะ อาจจะได้เจอนะฮะ ถ้าว่างทำนะครับ ค่าหัวลูฟี่จะสิ้นสุดที่พันล้านหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมว่าลูฟี่มันไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดก็ได้นะฮะ เพราะลูฟี่หลังๆเนี่ยก็ยังสู้ไม่ได้แล้วนะกับพวกเก่งๆ น่าจะต้องอาศัยเทคนิคแล้วก็เพื่อนพ้องนะครับ ที่มี skill ต่างๆกันไปนะ อย่างภาคโฮเค้ก นามิ ได้นามิมาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ระดับ2ของคณะปฏิวัตินี่ตัวอันตรายเลยนะครับ ค่าหัวประมาณ900ล้าน up มั้งครับ จริงๆก็อยากให้พันล้านนะ อยากให้พันล้าน up นะ แต่ไม่รู้มันจะ เปิดไปหรือเปล่านะ นะฮะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นะฮะ อย่างที่คุณสลาวุธบอกนะฮะ ประเด็นคือ ซาโวเพิ่งโผล่มานะ ครับ ผมถ้าบอกว่าซาโบจะค่าหัวมากกว่าพันล้าน ผมยังไม่ค่อยเชื่ออะไรนะ เพราะฝีมือมันยังดูไม่ขนาดนั้นนะ แต่ก็อย่างว่านะฮะ มันคือความอันตรายนะ ไม่ใช่ฝีมือนะครับ หวังว่านะฮะ หวังว่า จะมีอะไรดีๆเด็ดๆออกมานะครับ นะ อาทิตย์นี้วันพีชงดนะครับ แม่รูฟี่คือใครครับนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยตอบให้เขาด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะฮะ ขนาดตอนล่าสุดสู้แคคเกอร์ผมยังต้องใช้เกียร์4เลยครับผมแล้วเหนื่อยใจนะฮะ ลูฟี่ถ้าสู้แคคเกอร์ต้องใช้เกียร์4ทำลายร่างปลอมนะแค่ร่างปลอมยังต้องใช้เกียร์4นะครับ นะดีที่ร่างจริงมันกลัวเจ็บนะครับก็เลยแพ้ได้ง่ายหน่อยนะฮะ ลูฟี่นี่อัด บาวแมนนะฮะ แทงแมนนะครับ แคคเกอร์โดน กระเด็นไปโดนหุ่นของตัวเองนะครับแตกนะฮะ ตาขาวไปเลยนะฮะ ตอนนี้ตื่นหรือยังไม่รู้นะวันพีชภาคไทยถึงตอนไหนแล้วครับ ผมไม่ได้ติดตามเลยดินะฮะแต่เห็นถึงเดโรซ่าแล้วนะครับ ถึงโซยังน่าจะยังเดโรซ่านะครับที่ผมเห็นล่าสุดนะ นะฮะถ้าใครดูอนิเมะตอนล่าสุดก็จะเห็นลูฟี่ มีประมาณ6แขนนะครับ 6-8 แขนประมาณนี้นะ ผมดูผ่านๆนะครับ กำลังถึงตอนที่นิจินะฮะเคลื่องจานใส่โคเซตจังนะฮะ ซันจิก็มา บังไว้นะครับ นะครับ ก็วันนี้นะฮะ อาจจะจบเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับวันนี้นะฮะสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมไปธุระต่อนะฮะก็ ฝันดีทุกคนนะฮะนะคุณจีนะฮะดีฮะเกือบมาไม่ทันแล้วนะครับจะปิดไลฟ์แล้วนะฮะ <laughs> นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ฝันดีนะฮะ ยังฝันไม่ดีได้นะครับยังไม่นอนนะครับ ฝันดีนะครับทุกคนนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ